ยินดีสนั่นเอเชีย จ้าวลู่ซือเฮรับข่าวใหญ่ ทะยานสู่ระดับโลก อีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถสำหรับจ้าวลู่ซือ นักแสดงสาวสุดฮอตแดนมังกร ที่นาทีนี้ฮอตเกินต้านกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วเอเชีย ซึ่งขณะนี้จ้าวลู่ซือกำลังจะเปิดกล้องถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ The Legend of Jewelry ประกบคู่พระเอก หลิวหวีหนิง และวันนี้ เก้า พฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของจ้าวลู่ซือ อายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็ม แฟนๆ จากหลากหลายประเทศพร้อมใจส่งคำอวยพรให้เธออย่างล้นหลาม ขณะเดียวกันก็มีอีกหนึ่งข่าวดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือ จ้าวลู่ซือได้รับแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ระดับโลก อย่าง Versace อีกด้วยค่ะ นับว่าเป็นการเริ่มต้นวัย ยี่สิบห้า ปีที่ปังสุดๆไปเลยจ้า และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ